เดิมหาเงินได้เท่าเดิม ถูกปะคนเดิมหาเงินได้เท่าเดิม คนเนี่ยคุณเป็นคนเดิมปีนี้ รายได้เท่าไหร่มีหนี้สินไหม ถ้าเวอร์ชั่นนี้ไปทำอีกปีหน้าชีวิตมันก็จะเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นคุณต้องอัปเกรดอยู่ตลอดเวลา พัฒนาอยู่ตลอดเวลา โอเคไหม Droprich ช่วยแก้ปัญหาเรื่อง เงินลงทุนให้ คุณไม่ต้องมาเสียอะไรซ้ำๆ เรามีคนที่ฉลาดฉลาดมาเขียนระบบให้ แล้วมีสินค้าที่มีคุณภาพมาให้ ผมออกมาไลฟ์สอนไลฟ์บอกว่าทำแบบนี้แบบนี้ มันถึงจะเติบโตแบบนี้ ก็แสดงว่าตอนนี้อยู่ที่ท่านแล้ว ตอนนี้มันไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรเลยสำหรับการทำธุรกิจ อยู่ที่ตัวเรา ว่าคุณจะ เก่งขึ้นได้ไหมจะฉลาดขึ้นได้ไหมจะเรียนรู้ได้ไหม คนที่ทำ Droprich